สวัสดีจ้าแล้วนะก็สกลจ้าวันนี้แล้วนะกระทำไข่เจียวหมูสับด้วยจ้าไข่เจียวหมูสับค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างก็คือ แกงเขียวหวานไก่ด้วยจ้าบ่ Rattana บ่ได้ใส่บัก บักเขือบักแข้งนะจ้ะบักเขือพวงนะจ้ะบ่ได้ใส่เพราะว่าสามี Rattana บ่ชอบ จ้า อันนี้ Rattana กระทำแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นนะจ้าเด้อนี่ แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นจ้า แกงนี่จ้ากับข้าว Rattana กับลูกๆสิกินจ้ากับสาวเอียดดิดจ้า เนี่ยแกงเขียวหวาน แกงปลากระป๋อง มีไข่เจียว สวัสดีจ้า Rattana คนสกลจ้าวันนี้ก็มากินเด้อจ้าเด้อแกงเขียวหวานน่ะมี แกงปลากระป๋องวุ้นเส้นแล้วก็ไข่เจียว หมูสับค่ะ อืมอืมห่อนได้ล่ะเด้อถือ แกงปลากระป๋องเพื่อนปลากระป๋องจ้ะ ปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นจ้า แล้วน่ากับแกงเขียวหวานไก่ แกงเขียวหวานไก่ค่ะ เป่าก่อนนะลูก ขาไก่จ้ะ บ่มีบักแข้งนะจ้ะบ่มีบักเขือบ่มีบักแข้ง เพราะว่ารัดบ่ใส่จ้ะเพราะว่าสามีแกบ่ค่อยชอบ แล้วนะก็เลยบ่ใส่จ้า มาจ้ามาจ้า นั่งกินข้างนอกบ้านจ้ะ นี่ล่ะเอาซิกลิงไหม เอาซ่อมหนูไปพี่ลูก กินข้าวด้วยนะลูกเข้าใจ
Ja, mamma, jag ska bara göra kycklingen.
อืม
Lägga här. Yummy.
อ่ะเอ๊ะ ซ่อมเสียบ
Då, då,
ด้านข้าง กัดกินมาใกล้ๆค่ะอย่ามาใกล้ๆอีหล่ะ
Och sen kollar jag.
ร้อนร้อน
Och nej.
อืม อืมเลยค่ะ นะนุกอะไรหรอก มาจ้ะ อืม ร้อนหลาย อากาศร้อน
Jag
อืม
min tidning. Den här var blundad då.
แกงเขียวหวาน ขาไก่
Den här ska vara uppåt hela tiden.
บ่มีขนมจีนเด้เสียมากินกับ
Ah.
อืม
Det bara jag, jag ska.
ร้อนไหมลูก เป่าด้วยนะคะ
Nej, jag är en tidning.
หนูตักแล้วหนูปิดฝาหม้อแม่ลูก ปิดฝาหม้อมันไง
Ja. Ja, jag gjorde det. Jag ser mugga.
อืม อืม อืม
Nu. Jag kan mm. Det är lite, det är lite kring.
อืม เอาใหม่ลูกเอาใหม่ แม่เอาให้
Känner bara
มีอีก
poängen. Jag tar en kompis.
มีอีก เยอะ <laughs> ของเพิ่นมันล่วงจ้ะล่วงหลุดมือ ล่วงหลุดมือเพิ่น
Mm. Kolla tre. Mm. Mm.
วุ้นเส้นปลากระป๋องวุ้นเส้น
Jag måste vara som poäng. Jag måste lyssna på henne.
บ่กินรสจัดนะเพราะว่า ปากเป็นแผลจ้ะแล้วมากินรสจัดจ้ะ
Letar diarré.
ปากเป็นแผลจ้ะเป็นแผลห่อนไหม อืม อื ม
Jag tappar min kyckling.
อืมเอาใส่จานบิน ขยับมาใกล้ๆยุ่งบินว่อนว่อน อากาศร้อนจ้ะ
Gammal.
พาลูกๆมากินข้าวข้างนอกจ้านอกบ้าน
Man jobbar
มาจ้ามากินต่อ
hårt och blir svettig. Och då får man ersätta salt.
อืม ก่อนห่อนจ้ะ
Salt, det där socker.
ไข่เจียวจ้า ไข่เจียวหมูสับจ้า ตายายมากินข้าวกับเอียนดิดเด้อมีแกงเขียวหวานไก่ มีไข่เจียวหมูสับมีแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นเด้อจ้าตายาย มาพาด เอฟ ซี ทุกคนจ้า <laughs> อย่าเรียกเลยหรอ มาค่ะมาจ้า <laughs> อืม มาจ้า
No. Det var, you know.
เบาๆลูกเบาๆ
Men
อืมปล่อยพี่เขา
ta din egen.
Jag vill ha lite.
Nej. Jag kan hälla.
ไหนล่ะ
<laughs> Vem slår?
Den där fågeln som är på toppen där. På lekstugan.
Jag hör. Fåglar där uppe.
Ja.
Det här var
กินเอาเอานี่หลาเอาไก่อีกบ่
Jag har inte ätit middag.
อีกบ่ ไก่ อืม ชุบลิงเอามาให้เพื่อนเพื่อนมันชอบกิน กินข้าวน้ำแน่เด้อลูกเด้อ
Ja.
กินข้าวด้วยนะลูกเดี๋ยวเจ็บท้องนะคะ
Mm.
อืมอุ้ย ยุ่ง <laughs> ยุ่ง
Nej, jag gick sönder min eget ben.
จ้ะ ยุ่ง
Det är hennes ben. Den, den här hjälper inte. Du är mycket större. Det här är för liten och det här är
กินไข่ มันไม่บอกพริกกินนะลูกชีลีหมด
Åh nej, jag gick igenom hennes ben.
Jag tror det är det. Det är därför hon har så korta ben.
Mm. Det här ser ut som hon.
อืม
Det är din ben, baby. Jag vill ha mer kyckling. Jag orkar inte mer.
Akta. Åh, du gjorde på mig. Jag spillde på mina jordgubbsbyxor.
อืมยุ่ง ยุ่งบินว่อนว่อนเพิ่นอยู่จ้ะ อืม ยุ่งบินว่อนว่อนอยู่สาว อืม
Nam nam.
หลานว่ากินไข่เจียวจ้ะลูก ไข่เจียวหมูสับตัว
Tortilla.
Pappa, du har uppgift.
Upp,
Du har uppgift att ta bort allt, alla de där um, um, insekterna.
อืม
Ja. Ge bort uppgiften.
อืม
Till
อืม
någon som börjar på E
ปลากระป๋องอ่ะ
och K två L.
Men sluta! Alltså det är jätteenkelt. Att man behöver göra så här. Där. Den där flugan kollar på dig, pappa.
อื ม อืม
Den där flugan som sitter i locket. Den kollar på dig.
Mm.
Det är jättemånga.
อืมอืม อืมรู้สึกฮะ
God.
อืม จริง
Det ser ut som en apa också <laughs> när det är så här. Jag
อืม เดี๋ยวเรียนไปนั่นนี่ดิ
Kiki, mår du bra? För att du fick vatten.
Jag tar bebisen en, en.
Varför äter den? Då kommer hon. Hon.
Hon lever, hon där. Nej.
Det finns, för det finns många henne. Och så vad står det på engelska?
Men
Vad står det inte på svenska?
Nej.
Tänk det är en
กินข้าว
står det så. Det han kan inte läsa på engelska.
อืม
Fast alla vet att det står Sweden.
กินลูก
Hur vet du det? Också Sverige. Hur vet du att det ser ut som Sverige?
โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้ว
Men tänk om
นี่ล่ะ
de tror det ser ut. Men står den här andra.
ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะเขาก็ไลค์ก็แชร์กดติดตามแล้วนะก็จะก่อนด้วยจ้าบ๊ายบายค่ะ
Andra.